เหนือฟากฟ้ากว้างใหญ่ของทะเลจีนตะวันออก มีสายตาเงียบงันจ้องมองจากที่สูง โดมเรดาร์ที่หมุนอย่างแม่นยำของมัน กำลังสแกนทั้งท้องฟ้าและพื้นดินอย่างไม่หยุดหย่อน ตรวจจับติดตามและระบุภัยคุกคามรอบด้านนี่คือ KJ-500 เครื่องบินแจ้งเตือนล่วงหน้าและควบคุมทางอากาศ เอ อี ดับเบิลยู และ ซี ของจีนหนึ่งในสายตาบนฟ้าที่ทันสมัยที่สุดที่กองทัพอากาศปลดปล่อยประชาชนจีนเคยมีมา สร้างโดยบริษัทเซียนแอร์คราฟต์อินดัสเทรียลคอร์ปอเรชั่นพร้อมระบบเรดาร์ชั้นสูงจากบริษัท ซี อี ที ซี หรือกลุ่มเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์แห่งประเทศจีน KJ-500 คือผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีการเตือนภัยทางอากาศของจีนอย่างต่อเนื่อง มันไม่ได้เป็นเพียงแพลตฟอร์มสำหรับการเฝ้าระวัง แต่เป็นศูนย์บัญชาการลอยฟ้าจุดเชื่อมโยงข้อมูลที่ทำให้กองกำลังจีนเหนือกว่าทางยุทธวิธีในสนามรบที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นทุกวัน จากรูปลักษณ์ภายนอก KJ-500 อาจดูไม่แตกต่างจากเครื่องบิน เอ อี ดับเบิลยู และ ซี อื่นๆ มากนัก โดยมีโครงสร้างพื้นฐานมาจากเครื่องบินลำเลียง วาย เก้า ซึ่งพัฒนามาจาก วาย แปด อีกทีเครื่องบินลำนี้มีปีกติดสูงเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปสี่เครื่องและโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจที่หนักหน่วง แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดอยู่ด้านบนตัวเครื่อง โดมเรดาร์ทรงกลมแบบติดตายตัว ซึ่งเป็นที่อยู่ของเรดาร์ AESA อันทันสมัย แตกต่างจาก KJ-200 รุ่นก่อนที่ใช้เรดาร์แบบสมดุลคาน ติดด้านข้าง KJ-500 ติดตั้งเรดาร์ AESA แบบแผงคงที่ สาม แผงเรียงกันในรูปสามเหลี่ยมภายในโดม ทำให้สามารถตรวจจับได้รอบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยไม่มีชิ้นส่วนเคลื่อนไหวมากมายเหมือนระบบเรดาร์หมุน ช่วยเพิ่มความทนทานลดโอกาสการขัดข้อง และยังเพิ่มความเร็วในการประมวลผลข้อมูลแบบเรียลไทม์ จีนอ้างว่า KJ-500 สามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันสูงถึง หนึ่งร้อย เป้าหมายทั้งบนอากาศและภาคพื้นดินภายในรัศมีหลายร้อยกิโลเมตร แม้ข้อมูลจำเพาะจริงจะเป็นความลับ แต่แหล่งข่าวตะวันตกประเมินว่าระยะตรวจจับของมันอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบถึงห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับขนาดและความสูงของเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินข้าศึกขีปนาวุธหรือเรือรบ KJ-500 ก็สามารถตรวจจับและติดตามได้ทันที ในแผนยุทธศาสตร์ทางอากาศของจีน KJ-500 ถือเป็นหัวใจหลักขององค์การควบคุมสถานการณ์แบบเรียลไทม์ มันทำหน้าที่เป็นตัวคูณพลังของกองกำลัง ช่วยเสริมขีดความสามารถของเรดาร์ภาคพื้นดิน ประสานการทำงานกับฝูงบินขับไล่ และส่งข้อมูลไปยังหน่วยต่างๆ อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ในการปฏิบัติการจริง KJ-500 มักบินร่วมกับเครื่องบินสำคัญของจีน ไม่ว่าจะเป็น เจ ยี่สิบ เครื่องบินล่องหนยุคที่ ห้า เจ สิบเอ็ด หรือ เจ สิบหก ที่ทำหน้าที่ลาดตระเวนทางอากาศ โดย KJ-500 จะคอยอยู่เบื้องหลังควบคุมให้ข้อมูลและเป็นผู้ประสานงานหลักในการจัดการศึกกลางอากาศ โดยเฉพาะในภารกิจลาดตระเวนทะเลจีนใต้ ไต้หวันหรือเขตพิพาททางทะเล ภายในลำตัว KJ-500 ติดตั้งคอนโซลคอมพิวเตอร์สมัยใหม่สำหรับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ เพื่อตรวจสอบติดตามและประเมินภัยคุกคามพร้อมทั้งส่งข้อมูลไปยังหน่วยรบในอากาศ ภาคพื้นดินและภาคทะเลอย่างบูรณาการระบบป้องกันการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ การเข้ารหัสข้อมูลและการสื่อสารแบบปลอดภัยล้วนเป็นมาตรฐานของ KJ-500 ทำให้มั่นใจได้ว่ามันจะสามารถปฏิบัติงานได้แม้ในสภาวะสงครามอิเล็กทรอนิกส์ การเลือกใช้โครงสร้างจากเครื่องบินลำเลียง วาย เก้า ช่วยให้ KJ-500 มีความสามารถในการบินระยะไกลและบรรทุกอุปกรณ์หนักได้เป็นเวลานาน มันสามารถปฏิบัติภารกิจในอากาศได้นานกว่า สิบ ชั่วโมง โดยมีพิสัยการบินเกินกว่า ห้าพัน กิโลเมตร และยังสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ จึงเหมาะสมสำหรับภารกิจที่กินระยะเวลายาวนานในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ข้อได้เปรียบสำคัญอีกประการหนึ่งของ KJ-500 คือความสามารถในการปรับเปลี่ยนตามภารกิจ ด้วยสถาปัตยกรรมแบบโมดูลาร์ทำให้สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์หรือเปลี่ยนอุปกรณ์เฉพาะทางได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลให้จีนสามารถปรับรุ่นหรือพัฒนาเวอร์ชันพิเศษ เช่นรุ่นประจำการในกองทัพเรือจีนสำหรับภารกิจสอดแนมทางทะเลโดยเฉพาะ หากเกิดความขัดแย้งในภูมิภาคเช่นกรณีไต้หวันหรือการปะทะในทะเลจีนใต้ KJ-500 จะเป็นศูนย์กลางขององค์การประสานงานทางทหารทั้งหมด มันจะสั่งการฝูงบินควบคุมการยิงขีปนาวุธประสานการเคลื่อนไหวของหน่วยภาคพื้นดิน และส่งข้อมูลสภาพสนามรบแบบเรียลไทม์ไปยังผู้บัญชาการทุกระดับ ออโดยไม่ต้องเข้าใกล้แนวหน้าเลยแม้แต่น้อย เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบิน เอ อี ดับเบิลยู และ C ตะวันตกเช่น อี สาม Sentry ของสหรัฐอเมริกา KJ-500 อาจดูเล็กกว่าและมีลูกเรือน้อยกว่า แต่เรดาร์ AESA ของจีนให้ความได้เปรียบด้านความเร็วในการประมวลผล ความแม่นยำ และการต้านทานการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้ อี สาม ยังคงใช้เรดาร์หมุนแบบกลไกที่ล้าสมัย ในขณะที่ KJ-500 ใช้เทคโนโลยีล่าสุดของเรดาร์แบบแผงคงที่ อีกหนึ่งคู่แข่งคือ Saab Global Eye ของสวีเดนแม้จะมีขนาดเล็กกว่าและติดตั้งบนเครื่องบินเจ็ตเชิงพาณิชย์ แต่ Global Eye มีข้อจำกัดด้านกำลังไฟฟ้าและพื้นที่ปฏิบัติงาน ขณะที่ KJ-500 มีพื้นที่ภายในมากกว่าพลังงานสำรองสูงกว่าและสามารถรองรับลูกเรือและอุปกรณ์ได้จำนวนมากกว่า เหมาะสมกับการปฏิบัติงานต่อเนื่องในระยะยาว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจีนเร่งการผลิต KJ-500 อย่างชัดเจนโดยคาดว่ามีประจำการแล้วกว่า สามสิบ ลำทั่วประเทศแสดงให้เห็นถึงการให้ความสำคัญของจีนต่อการรบแบบเครือข่ายและการควบคุมข้อมูลจากฟากฟ้า หากยังคงเดินหน้าผลิตอย่างต่อเนื่อง KJ-500 จะเป็นเครื่องมือสำคัญในยุทธศาสตร์ครอบคลุมท้องฟ้าของจีน ด้านการส่งออกจีนเคยเสนอขาย KJ-500 ให้แก่ประเทศพันธมิตรเช่นปากีสถานซึ่งเคยซื้อ แซด ดี เค ศูนย์ สาม ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อจาก KJ-200 มาแล้วหาก KJ-500 พิสูจน์ได้ว่ามีความน่าเชื่อถือและต้นทุนต่ำ ก็มีศักยภาพที่จะเป็นสินค้าส่งออกหลักในอนาคต แม้จะมีข้อได้เปรียบมากมายแต่ KJ-500 ก็มีข้อจำกัดบางประการโดยเฉพาะการไม่มีเทคโนโลยีล่องหน และความเร็วที่ต่ำกว่าเครื่องบินเจ็ตทำให้ต้องมีเครื่องบินคุ้มกันในพื้นที่อันตราย อย่างไรก็ตามมันเหมาะกับภารกิจสังเกตการณ์และควบคุมในภาวะสันติภาพ เช่นการเฝ้าระวังเขตพิพาทการแสดงอำนาจและการสร้างสถานะทางยุทธศาสตร์ ในการฝึกซ้อมทางทหารขนาดใหญ่เช่นการฝึกใกล้ช่องแคบไต้หวันหรือฝั่งตะวันตกของแปซิฟิก KJ-500 มีบทบาทอย่างมาก มันไม่ใช่แค่เรดาร์ลอยฟ้าแต่เป็นมันสมองกลางสนามรบที่เชื่อมโยงทุกหน่วยรบเข้าด้วยกัน เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ยุคขององค์การรบหลายมิติและระบบ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทมากขึ้นแพลตฟอร์มอย่าง KJ-500 จะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นสนามรบอนาคตคือสนามรบแห่งข้อมูล การเชื่อมต่อและการควบคุมระบบอัตโนมัติและ KJ-500 พร้อมที่จะเป็นศูนย์กลางของเครือข่ายนั้น กล่าวโดยสรุป KJ-500 ไม่ใช่แค่เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า แต่มันคือตัวแทนขององค์การเติบโตทางเทคโนโลยีของจีน เป็นสัญลักษณ์แห่งการพึ่งพาตนเอง และเป็นฟันเฟืองหลักในกลไกทางทหารยุคใหม่ของจีน มันคือดวงตาที่มองไกลและเสียงที่สั่งการจากท้องฟ้ายืนหยัดเหนือสนามรบพร้อมควบคุมทุกสถานการณ์ก่อนศึกจะเริ่มต้น